สวัสดีครับผมคนป่านะครับวันนี้เราจะมาสอนเล่น roam นักเลงอย่างเดกตร้ากันนะครับคือเจอหน้าใครเนี่ยก็ท้าตีท้าต่อยอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกพอสมควรเลยแล้วนี่ดูสิครับขี้กันทีเป็นพันเลยเจอใครเข้ามาก็ไล่ฟันเลยนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเดกตร้าโรมจะต้องใช้ rune ไอเทมพลังแฝงและมีข้อควรระวังอะไรกันบ้างก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ID เกมจะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ID หรือ ID ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ 24 by M นะครับพิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป145 บาทนะครับได้มาถึง186 คูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกม ROV ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 มี ID ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่50 บาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วกันนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ dextra โรม แล้วกันนะครับ dextra โรม เนี่ยมันจะเก่งมากๆเลยนะครับถ้าหากเป็นเกมนำนะครับแล้วก็ ถ้าหากเป็นเกมตามเนี่ยเดกตร้าอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าจะต้องวิ่งไปหลายเลนมากนะครับแล้วก็จะต้องทำหน้าที่แทน offlane ด้วยนะครับนั่นก็คือจะใช้ในการดันเลนแทน offlane คือในหลายๆครั้งเนี่ยที่เกมมันโดนกดนะครับ offlane จะไม่สามารถที่จะดัน creep ไป สูงๆได้นะครับซึ่งพอดัน creep ไปสูงๆไม่ได้เนี่ยเดกตร้าก็จะต้องมาทำหน้าที่แทนนะครับซึ่งการทำหน้าที่แทน offlane เนี่ยมันจะทำให้ได้เงินเยอะครับแล้วพอได้เงินกลับมาสูสีแล้วเนี่ยเดกตร้าก็จะกลับมาเข้า fight กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะงั้นแนวการเล่นในเกมนำก็จะเน้นที่การเวทป่านะครับคอยหาเรื่องทะเลาะกับทีมตรงข้ามตลอดเวลานะครับง่ายๆคือไปวุ่นวายกับป่าเขาเป็นหลักนะครับแล้วก็ถ้าหากเป็นเกมตามก็จะเน้นที่การเปิดพุ่มนะครับการยิงคำ fight หรือว่าในบางครั้งก็จะถูกใช้ไปทำหน้าที่แทน offlane นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเดกตร้าเนี่ยเราใช้ rune พลังแฝงอะไรบ้างนะครับก็เริ่มต้นที่ rune นะครับ rune เราจะใช้เป็น Critical นะครับ16นะครับแล้วก็สปิริต5นะครับแล้วก็ดูดเลือด5นะครับแล้วก็ rune ต่อมานะครับก็จะใช้เป็น Dragon Claw นะครับ10เม็ดเลยนะครับคือ rune เนี่ยต้องเล่นตามแบบนี้เป๊ะๆนะครับถ้าหากเราไม่มี rune ดูดเลือดเนี่ยมันทำให้เดกตร้าเล่นไม่เก่งเลยนะครับจะเอาไป offlane ก็ลำบากนะครับเพราะว่าแค่โดนตอดเนี่ยก็สู้เขาไม่ได้แล้วนะครับการที่เดกตร้ามีติด rune ดูดเลือดเนี่ยจะทำให้เดกตร้าเก่งมากนะแต่ว่าถ้าติดเยอะไปก็ไม่ดีนะครับเราก็เลยติดแค่5เม็ดพอนะก็ rune ของเดกตร้าเนี่ยก็จะใช้ตามนี้เลยนะครับถ้าหากเราไม่มี rune ดูดเลือดอันนี้แนะนำว่าอย่าเล่นเดกตร้านะครับเพราะว่า rune ดูดเลือดสำคัญกับเดกตร้ามากนะครับมันจะทำให้เดกตร้าเนี่ยสามารถกดเลนได้นะครับแล้วก็ สามารถเอาเลือดคืนได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดกตร้ามันจะโดนต่อเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยแค่ ulti อย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะ regen เลือดครับ มันต้องมีความสามารถในการดูดเลือดด้วยนะครับ จากนั้นก็มาดูในเรื่องของพลังแฝงนะครับ พลังแฝงที่ผมใช้ก็จะเป็นตามเซตนี้เลยนะครับ ซึ่งจะเน้นที่การ ได้ป้อมเป็นหลักนะครับ สิ่งที่ต้องใช้ในการได้ป้อมจะมีอะไรบ้าง ก็จะมี Bone Cutter นะครับ แล้วก็ Tower Blessing นะครับ คือพลังแฝง 2 อันนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการป้องกันสถานะนะครับ ง่ายๆ คือถ้าหากเดกตร้าเนี่ยเข้าไปอยู่ในระยะป้อม ไม่ว่าจะเป็นป้อมเราหรือป้อมเขาเนี่ย ก็จะทำให้เดกตร้าเนี่ยโดน CC น้อยลงนะครับ พอเดกตร้าโดน CC น้อยลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะออกมาจากระยะป้อมได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าจะเข้าไปสู้ในป้อมก็ง่ายขึ้น เพราะงั้นการเล่นเซตนี้ก็จะทำให้เดกตร้าเนี่ยสามารถจะป่วน fight ได้ดีขึ้นนะครับ รวมถึงมีความสามารถในการการบ้านที่สูงขึ้นด้วย เพราะว่าการติด Tower Blessing มาแล้วเนี่ยจะได้รับความเสียหายน้อยลง 10%นะครับ แล้วก็ได้รับการต้านสถานะเพิ่มขึ้นอีก 15%เมื่ออยู่ในระยะป้อมนะครับ แล้วก็ rune ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น rune ลด cooldown ulti นะครับ ซึ่งสำคัญกับเดกตร้ามากนะครับ ซึ่ง rune ที่เดกตร้าใช้ผมก็จะเลือกใช้อันนี้นะ บางคนก็อาจจะไปเล่นสาย damage ล้วนนะครับ แต่ผมมองว่าการที่ขึ้นสาย damage ล้วนเนี่ยมันทำให้เดกตร้าตายง่ายไปหน่อยนะครับ เพราะว่าการสู้กับเดกตร้าแล้วเอาเดกตร้าไม่ลงสักทีเนี่ย คือเป็นอะไรที่มันน่ารำคาญมากกว่านะครับ อย่างเช่นเดกตร้าจะตายแล้วเนี่ยดันกด ulti แล้ววิ่งหนีแบบฟุบฟุบฟุบเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้สามารถล่อ skill ของทีมตรงข้ามได้ดีขึ้นนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยเน้นที่การเอาตัวรอดของเดกตร้าเป็นหลักนะครับ ก็มาต่อที่ไอเทมนะครับ ไอเทมชิ้นแรกนะครับ เราก็จะออกเป็น Genesis นะครับ คือการออก Genesis เนี่ยมันทำให้เดกตร้านะครับมีทั้งเกราะการกายภาพแล้วก็กันเวทนะครับ ซึ่งทำให้เดกตร้าเนี่ยอึดมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราไปใช้ sup อื่นนะครับ อย่างเช่น sup ล้างนะครับ sup เปิดแบบนะครับ จะทำให้เดกตร้าเนี่ยมันเล่นยากขึ้นเยอะเลย เพราะว่าตัวมันจะบางนะครับ แล้วก็พอมันใช้ ulti ไวๆเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันโดนล่อซื้อ ulti ง่าย ก็มาดูตัวอย่างการล่อซื้อ ulti นะครับ อันนี้ผมเจอเดกตร้านะ ก็วิ่งเข้าไปครับ ตอนนี้เดกตร้ายังไม่ใช้ ulti นะครับ เนี่ยมันทำให้เขาตัดสินใจลำบากครับในเรื่องของการใช้ ulti ทีนี้ผมเข้าไปครับ แล้วเดกตร้าใช้ ulti ครับ แล้วผมก็วิ่งหนีเลยนะ วิ่งหนีอย่างนี้เลยนะครับพอหมด ulti ปุ๊บเนี่ยก็เข้าไปไล่ฆ่านะครับ ไล่ฟันเลยครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ อย่างเงี้ยครับ นี่คือการล่อซื้อ ulti นะครับที่เห็นภาพแบบชัดเจนเลยนะ คือเดกตร้าเนี่ยถ้าหากมันมีความอึดไม่พอนะครับ หรือว่า damage แรงไม่พอเนี่ย มันก็จะเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ กับการเล่นเดกตร้านะ ใช้ ulti เร็วเกินไป อันนี้คือจบเลยเดกตร้าทำอะไรไม่ได้นะครับ หรือว่าอย่างบางทีเนี่ยเราไปเจอตัวหายตัวนะครับ อย่างเช่นลิงนะ ลิงกระโดดเข้ามาทุบเดกตร้าปั๊บเดกตร้าตกใจกด ulti นะครับ กด ulti เสร็จปุ๊บลิงก็หายตัวหนีไปนะครับ ก็กลายว่าเดกตร้า ulti ฟรีนะครับ พอเดกตร้าหมด ulti ปุ๊บลิงก็กลับมาทุบเดกตร้าจนตายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเดกตร้าจะไม่ชอบเอามากนะครับ แล้วมันทำให้เดกตร้าเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่ขึ้น Genesis จะจำเป็นกับเดกตร้ามากนะครับ แล้วก็การเล่นเดกตร้าเนี่ยไม่เหมาะ กลับที่มาสู้กับตัวหายตัวเลยนะครับเพราะงั้นเวลาหยิบเดกตร้าก็หยิบมาใน draft ที่มันไม่ค่อยเจอตัว CC นะครับแล้วก็อย่าเอามาชน draft ที่มีตัวหายตัวนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะขึ้นเป็นรองเท้ากัน CC นะครับเราจะออก sup ให้เต็มก่อนนะครับเป็น sup อันนี้นะเป็น sup Genesis เป็นหลักนะครับก็คือออกให้เต็มก่อนแล้วค่อยมาขึ้นรองเท้าก็ได้นะครับมันจะได้เร่ง damage ไปตัวนะถ้าเดกตร้า damage ไม่เยอะพอเนี่ยมันก็จะขาดความน่ากลัวไปนะครับคือ sup แดงก่อนนะ จากนั้นไอเทมชิ้นต่อมานะครับซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญของเดกตร้านะถ้าหากเราเจอตัวที่ไม่หนามากนะครับให้ขึ้น Spear of Longinus ขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าหากเจอตัวหนานะครับขึ้นมูลาขึ้นมาก่อนเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกมูลานะครับส่วนมากจะได้ใช้ลองกินุสมากกว่านะครับเพราะมันได้ลด cooldown เยอะนะแต่ว่าถ้าหากเจอตัวที่มันหนาจริงๆนะครับก็ขึ้นมูลานะครับก็เลือกเอานะแต่ว่า base item ของเดกตร้าก็จะเป็น Spear of Longinus นะครับจากนั้นไอเทมชิ้นต่อมานะครับผมก็จะเลือกใช้ Critical นะครับผมจะขึ้นคีย์ไว้หน่อยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันหาเงินง่ายกว่านะครับแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะขึ้น Omni Arms ก่อนนะแต่ว่าถ้าหากเป็นสไตล์ผมผมชอบขึ้นคีขึ้นมาก่อนมากกว่านะครับก็เป็นในเรื่องของความชอบส่วนตัวนะครับถ้าหากใครอยากขึ้น Omni Arms ก่อนก็ได้ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าผมจะขึ้นคีก่อนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ2อันนี้ปรับกันได้นะครับแล้วก็ไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับเราก็จะใช้เป็นฟิลทูธนะครับก็จะเสร็จสิ้นไอเทมของเดกตร้าแล้วนะครับไอเทมเดกตร้าโรมก็จะเล่นประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าหากเราไปเจอพวกตัวจับอย่างอารามอย่างอเลเตอร์เนี่ยเราอาจจะขึ้นเคียวหรือก่อเกิดขึ้นมาแทนฟิลทูธก็ได้นะครับเพราะงั้นไอเทมแต่ละชิ้นนะครับก็เปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นสกิล Challenger นะครับสกิล Challenger ของเดกตร้าเนี่ยก็จะใช้กันทั้งหมด 3 อย่างนะครับก็จะเป็น Sprint นะครับ Execute นะครับแล้วก็ปิดป้อมนะครับแต่ว่าการเล่นเดกตร้าปิดป้อมเนี่ยผมมองว่าบางทีมันก็อยากให้เดกตร้านะครับโดนป้อมยิง <laughs> เข้าใจป่ะบางทีก็อยากให้เดกตร้าโดนป้อมยิงเพราะว่าการโดนป้อมยิงเนี่ยมันก็จะทำให้เดกตร้าสามารถรีเลือดได้จากการโดนป้อมยิงนะครับง่ายๆคือไปแทงป้อมสักมา3เมตรแล้วก็กด ulti นะครับแล้วก็โดนป้อมยิงเม็ดที่4นะบอกเลยโหเลือดเด้งขึ้นมาเยอะมากนะครับเพราะงั้นเนี่ยปิดป้อมก็ผมจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับจากนั้นก็จะเป็น spell อีก2ชิ้นนะครับก็จะเป็น execute กับ sprint คือ execute เนี่ยมันก็ดีนะครับคือมันได้ kill เยอะดีนะแต่ว่าจากหลายๆเกมที่เล่นมานะครับการที่ใช้ execute เนี่ยมันทำ damage ได้น้อยกว่านะครับ damage โดยรวมน้อยกว่าแล้วก็มีอัตราการตายที่สูงกว่าด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากใครอยากเล่นเน้น score kill ก็เล่น execute ก็ได้นะครับคือ execute เนี่ยผมแนะนำนะครับคือผมจะเลือกใช้เฉพาะเกมที่มีความสามารถในการสร้างโล่สูงอย่างเช่นเจอมาลอดนะครับเจอทาชินะครับที่มันจะมีการเด้งโล่เยอะๆแต่ว่าถ้าหากไม่เจอตัวพวกนั้นเนี่ยผมก็จะไม่ใช้ execute นะครับก็จะใช้เป็น sprint เป็นหลักนะครับเพราะว่า sprint เนี่ยถ้าหากใช้นะครับมักจะจบลงที่ผมทำ damage ได้เกิน27-30% ขึ้นไปนะครับก็คือจะจ่าย damage ได้เยอะมากนะเพราะว่าถ้าหากกด sprint ปุ๊บเนี่ยเด็กต้ามันจะไล่ฟันได้รัวๆเลยนะครับซึ่งการใช้ sprint เนี่ยมันก็จะทำให้ สกอร์ตายของเราเนี่ยมันน้อยลงด้วยนะครับถึงแม้ score kill จะน้อยลงแต่ว่าสกอร์ตายเราเนี่ยจะตายยากขึ้นเยอะมากนะครับซึ่งการใช้ sprint เนี่ยก็จะใช้เข้ากับสูตรที่ผมเคยสอนในไลฟ์สดได้ด้วยนะครับแต่ที่ผมสอนอะไรในไลฟ์สดไปนั้นอันนี้ผมขอไม่พูดแล้วกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสงวนให้ทาง FC ที่คอยติดตามไลฟ์สดละกันนะครับซึ่งนานๆทีก็จะมาไลฟ์นะเพราะงั้นผมก็เลยจะใช้ sprint เป็นหลักนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเกมกันเลยแล้วกันนะครับว่าเดกตร้าเราจะเล่นกันแบบไหนนะครับซึ่งจะทำให้ไม่โดนซื้อ ulti นะครับแล้วก็เรื่องของการหาเงินนะครับเรื่องของการเข้า fight นะครับให้ดูจังหวะพวกนี้เป็นสำคัญนะครับว่าผมเข้า fight ยังไงนะถ้าหากเราเข้า fight ไม่เป็นเนี่ยมันจะกลายว่าเราเสีย ulti ไปฟรีๆนะครับแล้วมันจะกลายเป็นว่าเราใช้ประโยชน์อะไรจาก ulti เดกตร้าไม่เลยนะครับก็เริ่มมาเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับมาดู draft กันครับผม draft ในเกมนี้เนี่ยมาถึงเปิดทาชินะ ซึ่งทาชิเนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับที่เดกตร้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ย เดกตร้าเนี่ยเอาทาชิไม่ลงนะครับยังไงก็เอาไม่ลงนะแต่ว่าในช่วง late game เนี่ยมันก็จะเริ่มมีความสูสีขึ้นมาหน่อยนะครับ มันจะได้เปรียบในเรื่องของการใช้ ulti อย่างทาชิ ง้าง ulti มาอย่างเงี้ยเดกตร้าก็สามารถที่จะอ่านทางง่ายนะครับแล้วก็กด ulti สวนนะครับแล้วก็ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นซาต้านะซาต้านี่ก็ เรียกว่ายังไงดีอะซาต้ามันไม่กดเดกต้า นี่คือเรากดเดกต้ามานะแล้วทางนู้นเนี่ยเขาเลือกตัวมาสู้เราเลยนะครับ คาเฟนี่ด้วยคาเฟนี่ก็ไม่กลัวเดกต้านะครับ เพราะว่าคาเฟนี่เนี่ยมันสามารถที่จะวิ่ง kite เดกต้าได้แล้วเดกต้าที่มีความสามารถในการ slow เนี่ยบอกเลยครับ สู้กับคาเฟนี่ยากมากจริงๆนะ ต่อมาก็จะเป็นยีน่าหรือเปล่าเป็นโอเมนนะครับเป็นโอเมนกับอ้อย นี่คือเขาเอาตัวมาแบบ เรียกว่าไงอ่ะมาแก้เราได้หลายตัวนะทั้งอย่างโอเมนเนี่ยถ้าอย่างเด็กต้านะครับกด ulti เข้าไปปุ๊บโอเมน ulti สวนมาแล้วก็วิ่งหนี ทีนี้พอ ulti เราหมดเราก็จะกลายเป็นคนโดนยำนะครับ ก็ เนี่ยแหละ <laughs> และตัวที่เราได้เปรียบจริงๆก็จะเป็นอ้อยแค่นั้นเองนะครับแต่อ้อยในช่วงต้นเกมเราก็สู้ยากมากนะเพราะว่า มันไล่ๆตบเรา จนใกล้ตายพอเรากด ulti ปุ๊บมัน ulti หนี และทีนี้มันก็กลับมาฆ่าเราใหม่นะครับง่ายๆคือในเกมนี้เนี่ยไม่มีตัวไหนเลยที่เดกต้าชนะทางได้แบบจริงจังนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้เราจะสู้กันยังไงก็เดี๋ยวเข้าสู่เกมกันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าในส่วนของคลิปที่อ่านมามีปัญหานิดนึงนะครับก็คือมันค้างนะครับก็เลยมาเริ่มตอนที่วินาทีที่40นะครับ ก็ถือว่า เวลาไม่ได้แบบผ่านไปนานมากนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์กลางเสร็จนะครับแล้วก็มาช่วยทาง carry นะครับ เอามังกรนะครับ พอมังกรเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปเลนกลางอีกรอบ นะครับเพื่อที่จะหาเงินนะ
Just say the word and I'll be there.
เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยกลับเข้าเลนกลางอีกรอบนะครับ แล้วก็เคลียร์ creep เลยนะ เดี๋ยวกลับมาเล่นล่างนะครับ อันนี้ทางเลนบนระวังนะ มีการ ping ไปแล้วนะครับ ให้ระวัง โอ้โหแล้วมาอันเพียบเลยครับ วันเดอร์อันนี้เขาไม่ดู minimap นะ เพราะว่าตะกี้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามีการ ping ขึ้นไปบอร์ดนะครับ แล้วก็ mage เนี่ยมีการแอบแวะขึ้นข้างบนด้วยนะครับ โอ้ละอ้อยครับ เข้าหนักไปหรือเปล่าครับ ไปต่อนะครับริปโป้ได้อยู่ได้อยู่ เล่นไหมริปโป้เล่นไหมเล่นไหม โอเคครับริปโป้พุ่งไปแล้วเดี๋ยวแทงป้อมให้นิดนึงครับ ปิด kill ทางอ้อยไปได้ครับ และนี่ป้อมนี่ยิงผมยับเลยนะ <laughs> เป็น double kill ของทางริปโป้ครับ
Say the word and I'll be there.
เดี๋ยวว่ากับบ้านนะครับตรงนี้ แล้วบวกกันไม่หยุดเลยครับข้างบน เดี๋ยวกลับเข้าสู่เลนกลางนะครับว่าเลนกลางยังมีปะทะกันอยู่นะ แล้วก็มี creep ด้วยนะครับ ดาววันเดอร์ล่วงลงไปครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปคอยช่วยอีกกี้นิดนึงนะ เดี๋ยวเคกลางเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเดกต้าเนี่ยเคลียร์ creep ได้ไวมากเลยนะครับ แล้วก็จากช็อตนี้นะครับ คือเราจะเห็นว่าทางอ้อยเนี่ยมีการเดินลงไปทางเลนล่างนะครับ ซึ่งเราเดาได้ว่าเขาน่าจะไปเอา blue เพราะว่าตะกี้นี้เนี่ยเขาไม่มี blue อยู่กับตัวนะครับ เราก็เลยมาเปิดทางมังกรนะ
Just say the word and
แล้วเจอทางโอเมนครับ ไล่ฟาดเลยครับ อันนี้คือ roam ตีเนี่ย นี่คือเดกต้า roam ตีนะครับดูดิครับ แป๊บเดียวครับมังกรจะตายนะครับ คือมันดีตรงที่ว่ามันช่วยในการเอา object ได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็การเล่นเดกต้านะ เราจะต้องมีการตี creep ค่อนข้างบ่อยนะครับ เราเจอนกเนี่ยเราก็วิ่งเข้าไปตีนะครับ เราเจอ creep เปล่าว่างๆเราก็ต้องวิ่งเข้าไปตีนะครับ เพื่อที่จะ regen เลือดขึ้นมานะครับ หรืออย่างเลนกลางเนี่ยครับเราก็ต้องไปตีครับ เพราะว่าเราติด rune ดูดเลือดขึ้นมานะครับ แล้วตะกี้ทางลูกบอลนะครับ ได้เปิดทางอ้อยนะ แล้วเราจะเห็นได้ว่าอ้อยเมื่อสักครู่นี้นะครับ อยู่ทางเลสนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราจะวิ่งไปตัดคาเฟ่ด้านหลังนะ ไม่ให้เขามาเคลียร์ creep ได้นะครับ เลือดเหลือน้อยครับ เดี๋ยววิ่งไล่คาเฟ่เลยครับ เอาเลือดคืนฮะ ถอยหลังมานิดนึงครับ แล้วอิกกี้เข้ามาเติมครับโยน ulti เข้าไปครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ คาเฟนี่แตกเลยครับ โดน ulti ของอิกกี้ครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยไม่ต้องไปรอ creep เลนกลางนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสสูงนะครับที่อ้อยเนี่ยจะสลิงเข้ามานะครับ แล้วก็ฆ่าเราถึงในป้อมนะครับ เพราะงั้น creep แบบนี้อันนี้เราปล่อยนะ โอเค ก็มาแทรกในเรื่องของ skill เดกต้านิดนึงนะครับ skill ของเดกต้าเนี่ยถ้าหากกด skill 1นะครับ แล้วกดแช่ไว้นะ มันจะไม่ติดสถานะ slow ครับ มันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะวิ่งออกมาจากวง ulti ของทาชิได้นะครับ แล้วก็ skill 1เนี่ยสามารถใช้ในการเช็คคุ้มได้ด้วยนะครับ โดยการที่กด skill 1ค้างไว้นะครับ แล้วก็ พอวงของเราเนี่ยไปอยู่ในพุ่มที่เราต้องการครับแล้วก็ปล่อย skill หนึ่งนะถ้ามีคนอยู่นะครับไปเรื่อยมันก็จะตกใส่หัวคนในพุ่มประมาณนี้นะครับเหมือนอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่มีคนนะครับมันก็เลยไม่มีใบเลื่อยตกใส่หัวนะครับ เดี๋ยวทาชิครับนี่ครับแล้วก็ปล่อยไปอย่างนี้ครับใบเลื่อยมันก็จะตกใส่หัวประมาณนี้ครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเรายื้อทาชินิดนึงนะครับไม่งั้นเนี่ยทางอิกกี้จะโดนปิดนะครับซึ่งเหมือนกับว่าทาง mage เราไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่นะครับ แล้วซาต้านี่ก็ไม่กลัวเราเลยนะครับเขารอให้เราใช้ ulti ก่อนนะ โอเคตรงนี้เรา ulti แล้วนะครับซาต้าบินมาแน่ครับ เดี๋ยวรอ skill 2ใส่ creep นะ ฟาดเข้าไปครับได้เลือดขึ้นมานิดนึงครับเกือบแตกครับอันนี้เนี่ยถ้าหากผมไม่ฟาด creep นั่นนี่ผมตายแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนจะแย่เพราะว่าทางอิกกี้นะเนี่ยแต่ยังโชคดีนะพี่รอด skill ซาต้ามาได้นะครับไม่งั้นนี่น่าจะมีใครตายบ้างแหละ เดี๋ยวตรงนี้เราวิ่งลงไปเติมนะครับแต่ว่าด้านล่างเนี่ยเหมือน ไฟจะจบแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยวิ่งมาตรงกลางก่อนนะ อิกกี้จะได้เข้ามาเคลียร์กลางด้วยนะครับเดี๋ยวรออิกกี้นิดนึง
I never had one.
เข้าพุ่มก็อย่าลืมใช้ skill หนึ่งด้วยนะครับเผื่อมีคนซ่อนในพุ่มนะ ตรงนี้ creep จะตายนะครับเราก็เลยตี creep ก่อนนะตัวที่จะตายนะครับแล้วก็เหลือทางรถไว้ให้ทางอิกกี้นะ โอเค แล้วก็ทางด้านบนครับเปิดเจออ้อยครับใช้ skill หนึ่งนิดนึงครับ อ้าวแล้วมีคนอยู่ในพุ่มครับอ้าวซาต้า <laughs> ประมาณนี้นะครับถ้าหากเรา skill หนึ่งเจอคนในพุ่มนะครับมันก็จะทำงานประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีเลื่อยตกใส่หัวนะครับ
When will it end?
ตรงนี้เราวิ่งลงไปข้างล่างเลยนะครับมี2คนนะอันนี้บุกได้เลยนะครับเขามาลึกด้วยนะครับกด sprint วิ่งเลยครับ แล้วเหยื่อรายแรกครับเป็นคาเฟนี่ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ไล่ตอบทางทาชิครับทาชิใช้ปิดป้อมมาครับกด ulti สวนเข้าไปครับแล้วเรียบร้อยครับฟันขาดตายคาป้อมเลยครับ ปิดป้อมก็ไม่รอดครับ <laughs> กด ulti ยัดเลยครับ ทาชิบอกอะไรเนี่ย <laughs> ไม่กลัวเลยเหรอ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ dark แล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องสลับนะครับเพราะว่าป้อมทาง เลนบนเนี่ยมันแตกนะครับ แล้วก็ถ้าหากเจออ้อยในมุมนี้เนี่ยต้องถอยนะครับเพราะว่าอ้อยเนี่ยเวลามันไล่ทีมมันไล่เรายาวนะถ้าหากเราแพ้ fight เนี่ยเราอาจจะตายหมดเลยนะครับ แล้วตรงนี้ต้องถอยแล้วนะครับ แล้วอิกกี้ไม่ยอมถอยครับตรงนี้นี่ต้องเข้าไปชนให้อิกกี้หนึ่งนะครับเพื่อเปิดทางให้อิกกี้หนีนะ ต้องเอา ulti รับนะครับตรงนี้ ไปถอยครับถอยด่วนๆเลยครับแล้วอ้อยสวิงตามเข้ามาครับโจ๊กเกอร์ตีสวนครับเรียบร้อยครับแลกไปคนละตัวครับ จริงๆช็อตเนี้ยเราไม่น่าจะบวกนะครับเพราะว่ามันหนียากนะมันหนียากจริงนะครับ ถามว่าไอ้ช็อตเนี้ยคุ้มไหมมันก็คุ้มแหละครับเพราะว่าโรมตายแต่ว่าเราสามารถฆ่าป่าเขาได้นะครับ และอีกกี้อยู่พุ่มตรงกลางครับเจอซาต้าครับถ้าเปิดนี่ตายแน่ๆแล้วผมบอกเลย โอ้โหนี่ครับซาต้าบินมาครับเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ช็อตนี้เนี่ยถ้าหากอิกกี้จะฆ่าซาต้าให้ได้นะอิกกี้ต้อนตีเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็รีบ skill 2ตามด้วย1จ่ายรัวๆอันนี้ฆ่าได้เพราะว่า damage มันจะถึงครับแต่ว่าถ้าหาก ฆ่าซาต้าช้าเนี่ยบอกเลยโดนซาต้าสวนยับเลย <laughs> นะครับเพราะว่าซาต้าต้นเกม damage มันแรงกว่านะโอเคไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับแล้วก็ในการเล่นเดกตร้านะ เราจะต้องเล่นแบบประมาณว่ายังไงอ่ะ เราจะต้องเข้า fight ช้าหน่อยนะครับถ้าหากเข้า fight เร็วเกินไปเนี่ยเขาจะหนีจาก ulti เรานะแต่ว่าถ้าหากเราเข้า fight ช้าเนี่ย อีกทีนึงจะเกิดความลังเลครับว่าจะสู้หรือจะถอยดีนะถ้าหากเราเข้าก่อนเนี่ยเรากด ulti ปุ๊บเขาก็จะวิ่งหนีนะครับ เขาก็จะไม่สู้เรานะ ทีเนี้ยเราก็จะกลายเป็นเสีย ulti ฟรีนะครับ เพราะงั้นเวลาเล่นเดกตร้านะครับให้ช่วงแรกๆเนี่ยยืนค้ำเพื่อนไปก่อนนะครับยืนค้ำเพื่อนไปก่อนนะแล้วพอได้จังหวะปุ๊บเนี่ยก็ค่อย วิ่งใส่ให้สุดตัวนะครับแล้วก็กด ulti ไล่บวกเลยนะ เราวิ่งไล่ซาต้านะครับช็อตนี้ โอ้กดแช่แข็งครับแต่สับเข้าไปครับเรียบร้อยครับ damage แรงจัดเลยครับเดกต้าแล้วก็เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไป ทางเลนบนเลยนะเดี๋ยวไปเคลียร์ creep ก่อนนะครับ คู่ creep 1,400นะครับ ไล่กวนนิดนึงครับ โอเมโซ่ป่ะล่ะ มา <laughs> โอเมแป๊บเดียวครึ่งหลอดครับแล้วดีครับไล่สวนเลยครับแล้วออยสวิงเข้ามาครับตรงนี้บวกเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนเรากำลังเติมขึ้นมานะครับ งัดกันเข้าไปครับโอ้โหแล้วเกือบได้ครับ โอ้โหเกือบ double kill ตรงนี้ ไม่ double kill ก็ตายก่อนนะช็อตตะกี้เนี่ย <laughs> โอ้โห แล้วกลายเป็นได้ทั้งป้อมบนไปด้วยครับ เต็กต้านี่คือแบบมันต้องหาเรื่องชวนทะเลาะไปเรื่อยๆครับ เหมือนกับไปนั่งแหย่คนอะแหย่แบบเหมือนกับต่อยแหย่เรื่อยๆแล้วทีนี้พอเขาหงุดหงิดจนเขาสวนมาเนี่ยเนี้ยเราก็บวกกันเต็มตัวนะครับอย่าไปกด ulti เร็วเกินไปนะกด ulti เร็วเกินไปเนี่ยมัน ทำ damage ไม่ได้นะครับเต็กต้าเนี่ย ตอนนี้จะได้ดาบคีมาแล้วนะครับ เต็กต้ามันเป็นตัวหนึ่งครับที่ damage แรงมากนะแต่ว่า kill น้อยแปลกๆ <laughs> ไล่ฟาดป้อมเลยครับทำเหมือนไม่มีคนกันป้อมเลย <laughs> แล้วโอเมครับแอบวิ่งสวนไปหาแนวหลังครับ จะไปไหนครับหูไล่คอนครับ และคออ้อยไปตรงนี้ครับโอ้โห 1,000 กว่าครับ อ้อยสวิงกลับหลังมาครับโอ้โหเกือบแตกครับ แล้วซาตาวิ่งเข้ามาครับตีสวนครับ แล้วฟาดเข้าไปครับเรียบร้อยครับ 2,144 ครับแล้วทาชิทนไม่ไหวครับกรันตีเข้ามาครับฟันสวนเข้าไปเลยครับโอ้โหแล้วทาชิเกือบแตกครับ ตรงนี้ต้องถอยแล้วครับเพราะว่าอ้อยจะเข้ามาเติมแล้วครับ คือหลายๆคนเนี่ยเห็นช็อตแบบนี้นะครับ ก็ อาจจะรู้สึกว่าถ้าหาก execute เนี่ยมันคงดีกว่านี้นะมันคงได้ kill หลายตัวแล้วนะครับ แต่เอาจริงเนี่ยพอเราใช้ execute นะ โอเคครับมันได้ score kill ก็จริงนะครับ แต่ว่าเรื่องของการทำ damage อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะตกลงไปเยอะมากนะครับ การที่เราได้ sprint ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถจ่าย damage ใน teamfight ได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็
Who needs friends to have fun?
ออกจาก fight ได้ง่ายกว่านะ จะเห็นได้ว่าเรื่องของสกอร์การตายของเราเนี่ยจะค่อนข้างน้อยเลยนะครับทั้งที่มีการบวกกันเยอะขนาดนั้นนะ เพราะงั้นเนี่ย execute อาจทำ score kill ได้นะครับ แต่ก็จะเสีย สกอร์ตายเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ ย
It's a home.
การหยิบ sprint ขึ้นมาเนี่ยมันจะช่วยเสริม damage นะครับ แล้วก็ช่วย save การตายของเราด้วยนะครับ แต่ถ้าถามว่าอยากจะใช้ execute ได้ไหมก็ใช้ได้ครับไม่มีปัญหา ตรงนี้นี่วิ่งไล่หาโอเมเลยนะครับ แต่หาไม่เจอ
You've traveled for so long.
อีก 30 วิครับ Dark Slayer จะเกิดครับ โอ้แล้วคีแบบสวยสดงดงามมากคีทีละ1,800 1,600 1,800นะครับ เดอะทาชิครับ ตรงนี้เนี่ยไล่โซนๆถ่วงเวลาไว้ก็พอนะครับ เดี๋ยวเรารอมังกรนะ เอ้ย เดี๋ยวเรารอดานะครับ รอดาเกิดนะ โซนให้อย่างเดียวก็พอนะครับ ตอนนี้เนี่ยการเงินของ carry ทีมเราค่อนข้างดีนะครับ อยู่ที่ 8,490 นะ การเงินโดยรวมของทีมตอนนี้เนี่ยก็ นำอยู่ 3,000 นะครับ ถ้าหากเจอจังหวะบวกตอนนี้ก็ ลองบวกได้เลยนะครับ เอาแล้วโจ๊กเกอร์ครับ โดนทางโอเมน flicker จับครับ และจังหวะไม่ดีเลยครับ ทางทีมนู้นเนี่ยเลือดเต็มกันทุกคนเลยครับ ต้องไปค้ำให้ครับ แล้วปล่อยให้ทางแนวหลังหนีไปครับ เอาแล้วแนวหลังไม่หนีครับ โอ้โห แล้วกลายว่าทางอ้อยครับปิดทางอีกี้ไม่ได้ครับ โอ้กลายไปตายหมดเลยครับ อันนี้ไม่รู้กันนะครับ โอ้เพราะว่าทางวันเดอร์เนี่ยหมด ulti แล้วนะครับอิกกี้ก็หมด skill แล้ว เราจำเป็นที่ต้องเข้าไปค้ำให้อย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าหากเราไม่ค้ำเนี่ยบอกเลยครับว่าโดนไล่ยับเลย เพราะว่าทั้งคาเฟนี่นะครับ ทั้งอ้อยนะครับมีความสามารถในการไล่ตามที่ค่อนข้างสูงนะการที่เขาจะวิ่งไล่ในระยะแค่นั้นน่ะคือมันไล่ได้ง่าย ๆอยู่แล้วนะครับ บางทีช็อตตะกี้เนี่ยไม่ต้องถึงมือคาเฟ่ไม่ต้องถึงมืออ้อยเลย แค่ทาชิกระโดดใส่ก็ตายแล้วตะกี้นะ <laughs> อยู่ใกล้กับวันเดอร์มากเลยครับ เพราะงั้นเวลาเล่น dextra นะครับ ผมแนะนำให้เปิดไมค์กันดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะมีพวกจังหวะค้ำเพื่อให้เพื่อนหนีค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะไปครับจบเกมกันดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้ damage เราเพียงพอแล้วนะครับ ตัว carry เราก็เกิดแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ทั้งอ้อยครับเลือดเหลือน้อยครับ วิ่งไล่ตามเลยครับตัวเฉาะเข้าไปครับยังรอดได้ครับ แต่ก็ยังมีทั้งโอเมนครับไล่ตามนะครับโอเมนติด slow เหนื่อยๆครับ แล้วก็เรียบร้อยครับโอเมนครับ บทจะออก็แป๊บเดียวครับ <laughs> อ่ะไปครับเข้าสู่เลนกลางครับ เหลือแค่อ้อยคนเดียวครับ แล้วอ้อยสลิงเข้ามาครับกด skill 2ตาเข้าไปครับแล้วโดดช็อตตรงนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โห damage 2,000 กว่าเลยครับ <laughs> ไม่เหมือน roam เลย damage แรงมากเลยครับแต่ยังว่าเราออกของ damage ทุกชิ้นเลยนะครับ ก็เป็นเกม rank คอน72ดาวนะครับก็เป็นได้เป็นเหรียญทอง fighter ไปนะครับ
It's you and me against the world.
ทำ damage ไป 30.9% นะครับแล้วก็รับ damage ไปถึง 27.1% นะครับ ก็วิธีการเล่นแบบนี้นะครับก็ใช้ประยุกต์กับ trick ที่ผมบอกในไลฟ์สดได้นะครับ ก็มาดูสกอร์กันนะครับสกอร์นี้อยู่ที่ 12.5 นะครับ คือเราแทบไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับแค่ไล่ไปฟันๆนะครับแล้วก็กด ulti รับ damage นะครับ ก็ทำสกอร์ได้ขนาดนี้แหละนะ เพราะงั้นนะครับการเล่นแบบนี้เนี่ยมันจะ boost คะแนนขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถใช้ trick ที่ผมได้บอกในไลฟ์สดครั้งที่แล้วได้นะครับ เพราะงั้นใครที่ได้ดูไลฟ์สดครั้งที่แล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ว่าได้รับสุดยอดเคล็ดวิชา ไต่ rank ไปแล้วนะครับ <laughs> นะครับก็คลิปนี้น่าจะจบลงแค่นี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนครับผมเจอกันใหม่ครับ
Wow.